ความมั่นคงไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดนิ่งเฉยๆนะคะ แต่หมายถึงการปรับตัวให้ทันโลกภายนอก เพื่อให้เรารู้สึกปลอดภัยและมีความสุข ไม่ว่าในสถานการณ์แบบไหนเลยค่ะ จะมีห้าทักษะชีวิตที่คุณต้องมีเพื่อสร้างความหนักแน่นและมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง ทักษะที่หนึ่งค่ะ ทักษะในการบริหารการเงินต้องอัปเดตตลอดเวลา ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอพัฒนาอาชีพให้เข้ากับยุคสมัย มาเรียนรู้และอัปเดตข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ ทักษะที่สองค่ะ ทักษะการบริหารการเงินส่วนบุคคลสำหรับคนที่มีเงินเก็บและทุนสำรองไม่มากพอที่จะเลี้ยงตัวเองในยามคับขัน คุณต้องจัดเวลาในการเรียนรู้หลักการบริหารการเงิน และรู้จักวางแผนการลงทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ทักษะที่สามค่ะ ทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว มันมีประโยชน์กับคุณโดยเฉพาะตอนที่ต้องการความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะคะ ทักษะที่สี่ค่ะ การปรับตัว การรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกและสังคมช่วยให้การปรับตัว